กระบะอยากใส่ดั้มใช้งบเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ กระบะดั้มและอะไหล่เสริมดั้มพวกนี้นะคะ 100,000 ค่ะ แหนบบรรทุก 20 มิล 3 เส้น 2 ฝั่ง 10,000 ค่ะ ยาง BF เมกาเซตละ 60,000 ค่ะ เป็นยางสำหรับเน้นบรรทุกหนัก ตะลุยได้ทุกเส้นทางค่ะ แล้วก็ชุดแต่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ คร่าวๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 170,000 ค่ะ ยังไม่รวมจดทะเบียนลงเล่มให้ค่ะ ดั้มที่เราทำมาเป็นดั้มไฟฟ้าใช้งานง่ายค่ะ เพียง control ผ่านปุ่ม 2 ปุ่มนี้เท่านั้นค่ะ แต่จะให้ดีกว่านั้นค่ะ เรามีพร้อมใช้งานและมีให้เลือกหลากหลายแบบค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงหมื่นพันเท่านั้นค่ะ ประหยัดเวลาและใช้งานได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วพบกันกับเนยค่ะ